Enjoy it while you can, 'cause nothing gonna last forever, baby. Nothing gonna last forever. Don't know what you.
สวัสดีครับ วันนี้พวกเราจะพาทุกคนไปสัมผัสกับเสน่ห์ของน้ำตก ที่ซ่อนตัวอยู่ท่ามกลางธรรมชาติของจังหวัดตาก สายน้ำที่ไหลลงมาจากภูเขาสูง สะท้อนแสงแดดระยิบระยับ นี่แหละครับ น้ำตกลานสาง น้ำตกลานสางตั้งอยู่ในอุทยานแห่งชาติลานสาง ห่างจากตัวเมืองตากเพียง 20 กิโลเมตร ที่นี่เป็นน้ำตกชั้นที่2 ซึ่งถือว่าเป็นไฮไลท์ของอุทยาน มีความสูงราว 40 เมตร น้ำไหลลดหลั่นเป็น 3 ชั้น ลงสู่แอ่งน้ำใสด้านล่าง ความพิเศษของที่นี่คือ สายน้ำจะพุ่งออกมาจากซอกเขา ไหลผ่านโขดหินใหญ่ลงมาอย่างสวยงาม ในหน้าฝนสายน้ำจะเต็มเปี่ยม เสียงดังฟังชัด ต้นไม้รอบๆเขียวชอุ่ม และยังมีดอกไม้ป่าอย่างเปราะและดอกกระเจียวขาวให้ได้ชม หน้าหนาวก็ไม่แพ้กัน อากาศเย็นสบาย เหมาะแก่การพักผ่อนและถ่ายภาพ
Just remember, baby, we rise and fall. Can you help me tame the storm? The room is spinning while you are screaming. It's too good, we have it all. But just remember, baby, we will rise and fall. I'm breaking my back, I'm breaking my back for you. I'm breaking my back, I'm breaking my back for you. Don't you know I'm breaking my back?
นอกจากการเล่นน้ำแล้ว นักท่องเที่ยวยังสามารถเดินป่าศึกษาธรรมชาติ ในเส้นทางที่อุทยานจัดไว้ มีลานกางเต็นท์และบ้านพักสำหรับผู้ที่อยากนอนค้าง ใครชอบถ่ายภาพธรรมชาติ ที่นี่มีทั้งน้ำตกหลายชั้น จุดชมวิวภูเขา และมุมเงียบสงบให้เก็บภาพได้อย่างจุใจ น้ำตกลานสางคือหนึ่งในเพชรเม็ดงามของจังหวัดตาก ที่ผสมผสานความงดงามของสายน้ำกับบรรยากาศธรรมชาติอันร่มรื่น ถ้ามีโอกาสลองแวะมาแล้วคุณจะตกหลุมรักธรรมชาติที่นี่เหมือนเรา ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม ครั้งหน้าพวกเราจะไปที่ไหนกันอีก โปรดติดตามชมนะครับ สวัสดีครับ